ที่ศูนย์การเรียนรู้การทำน้ำตาลมะพร้าวน้ำหอมสหกรณ์การเกษตรประสานกสิกิจจำกัด ตำบลหลักสาม อำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาคร นายศักดา เนติพัฒน์ ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรสาคร พร้อมด้วยหัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรสาคร เข้าร่วมโครงการคัดเลือกหมู่บ้านเข้มแข็งตามแนวทางแผ่นดินธรรม แผ่นดินทอง หมู่บ้านอยู่เย็น ประจำปี 2567 ระดับภาคกลาง โดยมีนางสาวเมตตา สินยบุตร หัวหน้าผู้ตรวจราชการกรมการปกครอง ประธานคณะกรรมการตรวจประเมินผลงานและตัดสินการคัดเลือก นายพิรุณโรจน์ นาคดนตรี นายอำเภอบ้านแพ้ว พร้อมด้วยคณะกรรมการหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และประชาชนหมู่ 7 ตำบลหลักสามเข้าร่วมการตรวจประเมิน โครงการคัดเลือกหมู่บ้านเข้มแข็งตามแนวทางแผ่นดินธรรม แผ่นดินทอง หมู่บ้านอยู่เย็น ประจำปีงบประมาณ 2567 เพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจในการทำงาน ให้แก่ผู้ใหญ่บ้าน กำนัน คณะกรรมการหมู่บ้าน คณะกรรมการกลางหมู่บ้าน อาสาพัฒนาและป้องกันตนเอง ให้สามารถบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่ประชาชนในหมู่บ้านอย่างแท้จริง พร้อมเป็นการคัดเลือกหมู่บ้านที่มีความเข้มแข็ง และมีผลการดำเนินงานในระดับตำบล ระดับอำเภอ ระดับจังหวัด ระดับเขต และระดับภาค นำมาประชาสัมพันธ์แนวคิดและผลงานให้สาธารณชนได้รับทราบ รวมถึงได้มอบรางวัลและเชิดชูเกียรติให้แก่หมู่บ้านที่มีผลงานโดดเด่น สามารถเป็นแบบอย่างให้แก่หมู่บ้านอื่นได้ ทั้งนี้นางสาวเมตตา สินยบุตร หัวหน้าผู้ตรวจราชการกรมการปกครอง ประธานคณะกรรมการพร้อมคณะ ได้เยี่ยมชมการสาธิตขั้นตอนการนำน้ำช่อดอกมะพร้าวมาทำน้ำตาลมะพร้าวของสหกรณ์การเกษตรประสานกสิกิจจำกัด สภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรสาคร ส่งเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับองค์กรเกษตรกร กลุ่มสหกรณ์การเกษตรประสานกสิกิจจำกัด ซึ่งเป็นกลุ่มที่มีผลิตภัณฑ์แปรรูปจากมะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้ว โดยดำเนินการประสานกับสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอบ้านแพ้ว เพื่อจดทะเบียนเป็นผลิตภัณฑ์โอท็อป ซึ่งกลุ่มตั้งอยู่ที่บ้านหนองนกไข่ หมู่ที่ 7 ตำบลหลักสาม อำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาคร ทั้งนี้สภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรสาคร สนับสนุนให้มีการจัดประกวด เพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจในการทำงาน และผลักดันเศรษฐกิจฐานรากของชุมชน สร้างความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนในพื้นที่ต่อไป
เรามาร่วม ในกิจกรรมประกวดหมู่บ้านแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองของหมู่7บ้านหนองนกไข่ตำบลหลักสามอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครซึ่งสภาเกษตรกรของเรานั้นได้มีส่วนร่วม ในภารกิจก็คือ พี่น้องของหมู่บ้านนี้ที่เป็นเกษตรกรได้ขึ้นทะเบียนไว้กับสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรสาคร แล้วในส่วนของสภาเกษตรกรเองนั้นก็ได้มีการสนับสนุนแล้วก็มีการให้ความรู้แล้วก็มีการ ให้นำเสนอปัญหาต่างๆของหมู่บ้านที่เป็นปัญหาของเกษตรกรเข้าสู่สภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรสาครเพื่อให้ได้รับการแก้ไข ในปัญหาต่างๆซึ่งปัญหาของหมู่บ้านนี้ก็คือเรื่องของ มะพร้าวและก็ การทำน้ำตาลมะพร้าวซึ่งขาดแคลนแรงงานนะครับทางสภาเองก็ได้ ติดต่อกับทาง อุตสาหกรรมจังหวัดเพื่อที่จะใช้ การชดเชยการใช้แรงงานการขึ้นน้ำตาลมะพร้าวอาจจะเป็นใช้โรบอทที่คิดค้นนวัตกรรมในการ สร้าง หุ่นยนต์หรือว่าเทคโนโลยีในการ ช่วยขึ้นน้ำตาลมะพร้าว นะครับในส่วนนี้สภาก็ได้ รับเรื่องและก็บอกต่อไปยัง ส่วนราชการหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง